ครับสวัสดีครับพี่น้องฝั่งไทยหรือพี่น้องฝั่งลาวนะครับวันนี้มีเรื่องราวแชร์เรื่องราวของหญิงสาวคนลาวนะครับที่ได้ไปเที่ยวประเทศกัมพูชาหรือว่าประเทศเขมรนี่เองครับเขาเลยบอกว่าเขาไปเขาไปนะเพราะว่ามีเพื่อนที่เรียนอยู่ที่โน่นไม่ใช่เรียนหรอกครับไปทัศนศึกษาเรื่องเก็บกู้ระเบิดนี่แหละครับทีนี้เขาก็อยากลองไปเขาไม่เคยไปกัมพูชาเลยสักครั้งเขาก็เลยอยากลองไปครับลองไปเที่ยวดูเขาจริงๆแล้วเขาก็ไปหลายประเทศนะครับเขาเขาก็ไปเรียนเหมือนกันแต่ว่าเพิ่อนเขาอยากไป ที่ยวกัมพูชาเขาก็เลยไปครับไปปุ๊บเขาเลยชวนเพื่อนเขาตามที่เขาบอกเล่ามานะครับตามคลิปนะครับเขาบอกว่าเขาเลยชวนเพื่อนเขานี่ไปเที่ยวผับครับเที่ยวผับแห่งหนึ่งคือไม่ผับนั้นนะ่ะก็เป็นผับดังนะผับใหญ่นะครับประมาณอารมณ์แบบยืนเต้นนี่แหละครับคือทีนี้ตำรวจตำรวจได้เข้ามา,เ,าเขาแบบว่าไม่ใช่สิเขาสั่งเบียร์มาห้าขวดเขาบอกว่าเขากินหลังจากที่เขากินประมาณ3ขวดคือฟิลเหมือนไม่สนุกนะครับ เขาก็เลยเขาจะกลับแล้วเหลืออีกสองขวดเท่านั้นเขาทีนี้เขากําลังจะกลับตํารวจก็มารวบตัวเขาครับคือมาค้นแล้วก็มาตรวจฉีทุกชิ้นทุกอย่างครับจากนั้นก็ไถ่ตังค์เมื่อเขาไม่มีอะไรแล้วก็จะไถ่ตังค์ถ้าอยากจะออกไปก็ไถ่ตังค์แบบหน้าซึ่งซึ่งหน้าเลยครับไม่เหมือนพูดนี้จริงนะครับในประเทศเราเขาไม่ทําแบบนั้นนะครับ ต่อให้เขาจับได้คือไม่มีอะไรหรือว่าเรามาแบบถูกกฎหมายอะไรทุกอย่างเขาจะไม่ทานะครับประเทศไทยก็ไม่ทําครับมีแค่คเขมรคนเดียวครับที่ทําจาหนั้นก็เอาเขาไปควบคุมตัวครับทั้งวันทั้งคืนข้าวน้ําก็ไม่ให้แตะมีแต่บอกว่าถ้าอยากจะออกไปก็คือ,อต้องเสียตังค์อย่างเดียวครับทีนี้เขาบอกว่าเขาจะขอติดต่อสถานทูตก็ไม่ย้อมไม่เข้าติดต่ออีกครับแถมพาเข้าไปที่อับสัญญาณอีกครับเหมือนไม่ให้เขานี่ติดต่อหาโลกภายนอกเลยครับ เหมือนแบบที่ออกข่าวเลยครับที่ว่าเราเอานักท่องเที่ยวไปเป็นสแกมเมอร์อะไรนี่นะครับทุกคนมาฟังด้วยกันข่อยเคยถือกักโตอยกัมพูเจียเรื่องเป็นยังไรที่เราให้ฟังสองปีก่อนมูข่อยนะนางนะไปฝึกอบหมของคุงกัเก็บู้ระเบิดอยู่กัมบูเจียยูพนมเป็นและด้วยความที่แบบมามูไปอยู่พุน่นแล้วได้อัตายอยู่อัตากินฟีข่อยกะก็เลยไปเพราะข่อยบอเคยไปกัมบูเจียาจากเทือข่อยเคยไปแลกเปี่ยนเตยูเซียมเรียบเนาะแต่ว่าพนมเป็นข่อยบอกเคยไปจักเทือ คอก็เลยเอาเอา,เอาโอกาสตอนนั้นนะไปดิ้นน้ำมูเพื่อจะได้นอนฟรีน้ำมันแล้ววันนี้ฮนะค่อยไปมื้อที่หนึ่งแล้วมื้อที่สองพวกค่อยนะโบ้หู้ซี่ไปเด่นใส่เซิร์ฟยูทิ i ต็อกเนาะเซิร์ฟยูทิคต็อกแล้วมัน,น,นก็ขึ้นฮั่นกินดืมน่มเนาะอยู่ใกล้หงแหมแล้วค่อยกับแบบแรนด้อมเอาว่าสิไปฮั่นใดแบบเอาฮั่นที่ว่าแบบเป็น EDM เทคโนอย่างแน่สิฮานะคล้ายๆฟีลแบบว่าเทคฮานะจะแบบยืนเต้นอย่างฮานนะ ซึ่งค่อยเป็นคนสไตล์เนวนั้นแบบฟัง EDM ฟังเพลงต่างประเทศฟังเพลงสากลเออแล้วฮานั้นนะมันค่อยบางอยู่ติกรอกมันก็เป็นไวาฟ์แบบนั้นเป็นบรรยากาศแบบนั้นแล้วค่อยกมุมูค่อยสองคนกลับไปแล้วบัดนี้ซึ่งซัมเบียห้าแก้วสมเจ้าซัมเบียห้าเก้เเกีแวเตบากนทีว่าแบบมันบูมวนนะแล้วพวกค่อยสีซัมเบียเหลือสองก้วนะสิกลับแล้วแล้วหลังจากนั้นนะตำรวจนะเข้ามาค้นอยู่อ่าเทคแห่งนั้นเนาะซึ่งเทคแห่งนั้นก็เป็นกิ๊กกอกไ้ ก็เป็นฟิลอินเตอร์เลยเนาะแล้วข่อยนะฮู้บพวกเจ้าคั่นไปติดตาบข่าวเขาิีเห็นข่อยแต่ข่อยนะุ่งสิสีเขียวเป็นแว่นอยู่แล้วข่อยนะฮู้รู้สึกบ่ได้ตกใจอย่างข่อยก็บแบบแต่ว่าเป็นครั้งแรกที่เจอเหตุการณ์แบบนั้นแต่ว่าบ่ได้ตกใจอย่างย้อนเหาบ่ได้เหตุอย่างผิดเอากินแต่เบีรยแล้วโต๊ะเขาก็าบ่ได้แบบมีสิ่งมึนเมาโมวสุ่มบ่เม,มนมึนเมาเนาะบ่เม,มนสิ่งที่แบบที่กับเจ้าห้ามเนี่ยค่ะนะเพราะว่าโต๊ะอื่นมันจะมีบอลลูนอย่างเซียนอะซึ่งข่อยเห็นข่อยก็นึกข่อยก็แบบแปลก แล้วันนี้ขค่อยกับว่าได้ค่อยว่ได้เตะต้องนั่นเลยค่อยบ่ได้ตกใจบายว่าได้ย,าย้าเหยัยเพราะว่าค่อยค่ะนะคือว่าตัวเองค่ะนะ <S 2> <S 2> เขาบ่ได้็ำอย่างผิดเขาค่ยแค่มาคิดเบี่ยสาบเกลียวเหลือซ้ำเตะสองเกลียวแล้วลก็สิกับแล้วนี่นะตัวมามันกับคนมันกับคนแต่ละตัวแต่ละตัวนันนี้มันกับเก็บลักษาะนั้นไว้แล้วข่อยก็คือว่ามันโตเขาบ่ได้มีอย่างมันก็คือที่ปอยเขาแล้วจนแบบตอนนั้นนักขากับสิบโมงเด้อพวกเจ้าตอนนันหขากับสิบโมงกลางคืนแล้วันนี้ค่ะนะมันกับคนจนฮอตสอง เอาคนเงียไปไปอีกบนหนึ่งแล้วมันกับคนพื para, ้นที่อย่างแหละซึ่ง os, man, hatten, ะคะ่อยกระเสยๆย้อนมาแบบเออกะเจ้าก็เฮ็ดหน้าที่ของเขาค่ะนะแต่วาโตมาเนาะอ่ามันเริ่มบ่ปกติแล้วคือมันบ่ปล่อยมันค้นแล้วแล้วตัวค่อยกับว่ได้มีอย่างค่ะนะแล้วมันกับก็ยังบ่ปล่อยเขาบอกว่าเขาเป็นนักท่องเที่ยวเพราค่อยก็ต้องไปลุมเนาะเพราะเขาเป็นนักท่องเที่ยวเพราค่อยบ่ได้มีอย่างผิดบ่ได้เฮ็ดอย่างผิดกินเทปเยี่ยมแก้วแล้วเมืี้โตมาค่ะนะมันกะมันบอกว่าเออก็ต้องไปโพลิสเตชันก่อนไปอ่ะสถานีตำรวจแล้วหลังจากนั้้้้นนนนนไปปสถาาาาีีตำรรรวจจซซึ่่่งกกกะะเเเเมมมมืืออั็ททุด คนประมาณสามสี่ร้อยคนเนาะแล้วหลังจากนั้นธนาคอยกับพยายามเรามันเริ่มเอ้าสองโมงสามโมงสี่โมงห้าโมงมันเริ่มแบบเอ้าสู่ไม่อย่างก็เจะก็บอกแบบโบโบยอมปล่อยจะเถอะฮะนะปกติกวดแล้วเขาบ่ามีอย่างกับควรปล่อยตัวเน,น,นาะแล้ว่ตมาฮะนะเมนมันบอกว่าถ้าประมาณเจ็ดโมงแปดโมงเก้าโมงให้แต่หัวหน้หา,นาก็เจ้ามาแบบไอย่างเสียนะประมาณมามาไกลเกียกปล่อยอย่างฮะนะซึ่ง่อยก็บอกคอยเป็นนักท่องเที่ยวไหนแล้วคอยกับบอกได้เหตุอย่างผิดอีกแล้วก็จะบอกว่าเออต้องไปตามขั้นตอนกวด กวดเงียวอย่างซีฮะนะแล้วข่อยก็กวดข่อยก่อนได้โบรเขาเป็นนักท่องเที่ยวแล้วข่อยก็จําเป็นต้องแบบว่าข่อยบ่แม่นเอาเวลามาเสียเวลากับสถานีตารวจแบบนี้อย่างเสียนะพวกข่อยไ้ที่พวกเจ้าก็ควรกวดอยู่ในตัวแล้วพวกเจ้าก็ควรปล่อยเนาะแล้ววันนี้ฮะนะแล้วต่อมาฮานาะแมนค่อยโขมันกวดก่อนแล้วมันก็ให้ค่อยกวดซึ่งค่อยก็ทายฮู้ไว้หลังจากกวดแล้วนะพวกค่อยไปมี่อย่างนะกวดฮอตเลือดกับกวดพราว่าค่อยแน้วบุ๊มบมั่วสุมกับสิ่งแนวนี้สิ่งบอดีแ้แนวนี้ยังเก่งกับกินแต่แอลกอฮอล์กินเบีย เนาะแล้วผู้ขอดกทายเลยข่อยะมันตุกติกขอดกทายว่าเขาไปกวดเงี่ยวกับโมทายไว้แล้วหลังจากนั้นข่อยว่านี่ข่อยว่าได้เป็นอีหยังข่อยบริสุทธิ์แล้วต่อมามันถามว่าซีให้เงินเท่าไหร่ข่อยก็เลยงงเอางเงินหยังวะเงินหยังข่อยว่าเงินอีหยังอย่าออกกรนละจายเงินมาซะแหละเอ้ากูมาได้เห็ดหยังผิดด้วยความที่เขาว่้เฮ็ดหยังผิดแล้วแบบข่อยก็เลยตกแต่ว่าไปอย่างต้องใจงินคือหลักฐานว่าข่อยมีทุกอย่างเด้อข่อยค่อยเขียนเรื่องนี้เขาหาสถานทูตนำ แต่ข่อยบอกฮู้ว่าสถานทูตหับฮู้เห็นหรือมาตั้งเบิงบบเห็ดเนาะข่อยเขียนทั้งหาสถานทูตลาวประจํกัมบูรเจียเขียนทั้งหากัมบูรเจียประจัลาวความข่อยหมื่นแห่งแล้ววันนี้ฮนะข่อยะนะก็มีมูอยู่กัมบูเจียคือกันแล้วมูข่อยฮะนะก็มาซวยข่อยแต่มันกับว้าวไ้ฟังเด้อมันว้าจังสีแล้วข่อยก็ได้มูไหมที่อยู่ในศูนย์อยู่ในบอลกับเจ้าคุ้มตหั่นเออเป็นเด็กไอดอลอีกมันมาจังสีแหละมึงฮู้บอกว่าตอดเ้าฮะอีเวียเถนะมูเขาเนาะวียเนะ มันจ่ายเงินพันเหรียญเขาจึงปล่อยมันนั่นนี่นี่นั่นและนี่นายมูอีคนังข่างนี่นะเป็นลูกในพนในพันอย่างสิน่ะคืออยู่ในกัมบูเจียจะเป็นแบบประมาณเจ้าเส็นใหญ่อยู่เตบาเฮงเส็นใหญ่ต้องหฮงเสียงเงินหลายประมาณ่าเขาทับถทมกีกันไปโมเมนต์มาเจ้าเส็นใหญ่แล้วเจ้าโอ๊ข่อยน่ะตักติโตผู้นั้นผู้นี้มาคือข่อยเคยแบบข่อยมีมูอยู่กัมบูเจียหันกันหลายแบบมูข่อยเคยไปแลกเปลี่ยนเนาะหลายคนเฮงที่เขามาซวยข่อยแล้วมูข่อยที่ข่อยเคยไปเจนิซิตเนาะข่อยไปโค้งกาญี่ปุนมากะ ซึ่งพอมมนก็เปิดนายพุอย่างคือกัก็เจ้ากับประสานงานให้ค่อยได้ล้วมู่ข่ก็บอกว่ามีนามึงทาใจโดยยุนี่นะตั้งเป็นเนวนี้ซึ่งมู่ข่มาสถานีตํารวจนะะก็เจ้าพวกตํารวจนะหู้จักมึดเลยเตะเฮ็ดอย่างบ่ได้เตเอิร์ดเอาเงินนะมู่ข่พวกเจ้าค่บสรุปก็คือมูคข่อยะนะก็ยังได้เสียงเงินโตนะมันนะจากห้าร้อยเหรียญน,นะเหลือร้อยห้าสิบดอลลาร์เขเลยว่ามึงใจเฮ็ดอย่างกูบได้เฮ็ดอย่างพีกดแล้วแบบ มันหมื่นแหงค่อยทายไปเพิ่อสู่เป็นตำรวจเน้่ยแมมาขุดหี้เอาเงินนำแบบนี้อย่างเซียนนะ่ะเออค่อยกระทายมดเออแล้วสิ่งที่แบบค่อยมุดหิกแหงคือเข้าไปในค่นนะคืออัพสัญญาณแหงความแบบค่อย่อยหมื่นแหงค่อยแบบไม่อยากกูต้องมาเจออีอย่างแบบนี้มะแล้วข่อยจีนน่งแล้วปบุฟฟีไเผยทรงเข่าทรงน้ำบุฟฟีเข่ามีน้ำกินได้แล้วพวกเจ้าคู่บอกว่าคนทางข้างค่อยนะมูไม่สบายมันเป็นเน็ตไอดอลยูอิดยูอันนั้นกัมพูเจียนสร้างของกินมาให้ค่อยเขาก็แบบเดี๋ยวช่วงมื้อยใหญ่นยันก็แบบมึงเป็นเรื่่องปกติวาจไมู ประมาณว่าพวกเจ้ากักตัวแล้วแต่คันพวกเจ้าว่าเห็ุอย่างผิดประมาณหนึ่งมือสองมือมันจะปล่อยแต่ว่าคอยสีวิห่าอย่างเขหนึ่งมือสองมือแบบไม่ได้อาบน้ำาม่ได้กินข้าวเอาสีนะข่อยก็บอกว่า่อยชิติตโตหาสถานทูตเด,ด้อมันก็อกว่าเห้เอาละครับทุกคนคิดว่าเป็นยังไงบ้างครับที่เขาฟังที่ฟังมานะครับตามคลิปนะครับคือจากคลิปที่เขาบอกมานะครับคือที่เขาเล่าประสบการณ์ของเขาคือคือข้าวน้ําก็ไม่ให้กินและก็กักตัวไว้คือเพื่อที่จะ ขูดรีดหรือว่าขูดไถเรานี่แหละครับคือต้องไถตังค์อย่างเดียวนะครับความหมายคือถ้าคุณไม่จ่ายตังค์ก็คือคุณจะไม่ได้ออกไปนะครับทุกคนคิดเห็นยังไงครับว่าแต่และประเทศเป็นอย่างนี้หรือเปล่าเขาจะขอติดต่อสถานทูตก็ไม่ยอมมันมันผิดปกติจากที่ว่านักท่องเที่ยวควรที่จะให้เกียรตินักท่องเที่ยวมากกว่านี้นะครับคือไปตรวจค้นเราก็รู้ว่าไปตรวจนะครับ คือนักท่องเที่ยวไม่ใช่ว่าคนที่มาขายแรงงานหรือว่ามาตั้งบริษัทหรือว่ามาทํางานอะไระแทนที่ว่าจะปล่อยเข้าไปในเมื่อเขาไม่ได้ผิดอะไรอีกอย่างก็มีเพื่อนที่ว่าเรียนเรียนด้วยที่ที่อยู่ด้วยที่เขาพา,พาไปนะครับแต่ว่าฝั่งโน้นเขาไม่ยอมครับคือถ้าสมมุติว่าคุณเนี่ยอารมณ์ที่เขาบอกนะครับ สมมติว่าคุณมีเส้นมีสายก็ตามที่คุณมาเคลียก็จะมีเส้นเหนือกว่านั้นอีกมาแล้วจากที่คุณมีเส้นเส้นคุณยิ่งใหญ่คุณต้องเสียเยอะกว่านั้นอีกจากที่เขาเล่าประสบการณ์ของเขานะครับที่เขาคลิปทั้งหลังที่เขาให้ผมไปดูคลิปของเขาให้สุดให้จบเขาบอกว่าถ้าคุณมีเส้นใหญ่แค่ไหนคุณก็ต้องเสียเยอะกว่าเสียเยอะอีกถ้าสุดท้ายแล้วก็ไปจบลงที่ว่าจากที่ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ คือจะมีมีเพื่อนที่เขาเรียนอยู่ที่นู่นน่ะครับมาเคลียให้มาช่วยเคลียจากห้าห้าร้อยห้าร้อยโลล่านะครับห้าร้อยห้าร้อยอนนะครับห้าร้อยเหรียญเหลหืออยู่ร้อยห้าสิบเหรียญเขาเคลียเขาบอกว่าถ้าไม่เสียก็จะไม่ได้ออกไปคือก็เลยจําเป็นต้องเสียครับเหมือนว่าขุดไถอย่างเดียวที่ประเทศเราก็ไม่มีนะครับที่จะทําอย่างนี้กับนั้งท่องเที่ยว คือสมมติว่าไม่มีการทะเลาะวิวาทหรือว่าไม่มีการที่ว่าแจ้งจับหรืออะไรที่ประเทศลาวเขาจะไม่ไม่ไม่กักตัวไว้นะครับคือนักท่องเที่ยวคือมาตรวจเออหรือว่าเราไม่ไว้บางใจอะไรเนี่ยมีคนไปแจ้งเขาก็จะมาตรวจคือถ้าเราบริสุทธิ์เขาก็จะปล่อยไปนะครับที่ประเทศลาวประเทศไทยนี่ก็เหมือนกันประเทศไทยนี่คือเขาจะเขาจะไม่ตรวจยางงั้นหรอกครับคือเขาตรวจปุ๊บไม่เจอเขาก็ปล่อยเลยที่ประเทศลาวก็คล้ายๆกันครับ แต่ไม่ที่ประเทศเขมรนี่คือไม่ครับเขาจะกักนักท่อง,งเที่ยวแล้วก็ขอตังค์อย่างเดียวครับไถตังค์อย่างเดียวทุกคนคิดเห็นยังไงก็ลองอแบบว่าส่งกําลังใจเข้ามานะครับหรือว่าคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ลงมาว่าประเทศประเทศนี้เป็นเป็นมีประเทศไหนที่เป็นเหมือนประเทศนี้บ้างครับก็อย่างว่าที่มีเรื่องกับไทยก็ไว้ใจไม่ได้อยู่ก็คนอจริงที่ ที่ประเทศไทยเขาบอกว่าล่นหลอกไปเป็นแก๊งสแกมเมอร์หรือว่าประเทศญี่ปุ่นประเทศเกาหลีอะไรที่หลอกมามาเป็นแก๊งสแกมเมอร์ก็น่าจะเป็นแบบนี้นะครับที่เขาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนี่ก็เป็นเรื่องเล่าที่อยากให้ทุกคนได้ฟังนะครับรับฟังว่ามันเป็นยังไงผมก็เป็นสื่อข่าวเฉยๆนะครับที่มาลงให้ดูผิดพลาดประกันไหนก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับกราบขอบคุณครับผม